เรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน Open House 2022 เลือกที่ชอบ เรียนที่ใช่ ในรั้วสรรพวิทยาคม ในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ทางโรงเรียนสรรพวิทยาคมได้จัดกิจกรรม เปิดรั้วโรงเรียน Open House 2022 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน YouTube Live ประกอบด้วยการแนะนำโปรแกรมที่เปิดสอนในปีการศึกษา 2565 โปรแกรม MP เน้นเรียนเพิ่มทักษะความเป็นเลิศด้านภาษา โปรแกรม MEP เน้นเรียนเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ โปรแกรม SMAT เน้นเรียนความเข้มข้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามหลักสูตร สสวท โปรแกรม ISM เน้นเรียนการเตรียมความถนัดสาขาวิชา โปรแกรมวิทยาศาสตร์สุขภาพ และโปรแกรมเตรียมวิศวกรรม โปรแกรมภาษาจีน เน้นเรียนเพิ่มทักษะทางด้านภาษาจีน โปรแกรมภาษาเมียนมา เน้นเรียนเพิ่มทักษะทางด้านภาษาเมียนมา โปรแกรมเทคโนโลยีดิจิทัล เน้นเรียนทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี โปรแกรมเลือกเสรี นักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ แล้วพบกัน Open House 2022 เลือกที่ชอบ เรียนที่ใช่ ในรั้วสรรพวิทยาคม